ลูกประคบสดที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรนานาชนิด กำลังเร่งบรรจุส่งต่อให้กับโรงพยาบาลแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ภายในประกอบไปด้วยสมุนไพรหลายชนิด ได้แก่ ลูกมะกรูด ตะไคร้ ขมิ้น ไพร ใบส้มป่อย ใบมะขาม นายจรูญพรหมมีฤทธิ์ชายวัย 70 ปี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอกิม ผู้จัดตั้งกลุ่มทำลูกประคบสดของอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ทางด้านการนวดคลายเส้น โดยการใช้ลูกประคบสมุนไพรสด หมอจรูญได้รับความรู้เรื่องการนวดและยาสมุนไพรมาจากอาจารย์หลายท่าน และบรรพบุรุษเป็นหมอพื้นบ้านที่สืบทอดตำรามาจนถึงรุ่นหมอจรูญ จากนั้นหมอจรูญก็เริ่มแกะจากตำราว่าโรคไหนใช้ยาอะไร บวกกับเป็นคนใฝ่รู้ได้ศึกษาเพิ่มเติมทำให้มีความเชี่ยวชาญทั้งตำรายาและการนวดคลายเส้น
ด้วยบทบาทภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ในการสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาของประเทศไทยของเรานะคะ สมุนไพรไทยก็เป็นประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราได้ดำเนินการรักษาและต่อยอด เราเป็นที่ยอมรับกันอยู่ทั่วไปแล้วว่า สมุนไพรของเรานะคะ มีสรรพคุณดีมากมาย แพทย์แผนไทยเราใช้ก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาต้มในการทำมาเป็นลูกประคบหรือทำมาเป็นแคปซูล สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็น ตัวหนึ่งในการสืบสานและรักษาต่อยอดตลอดจนเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตหรือแพทย์แผนไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
เลยศึกษามากับ แพทย์แผนไทยนะ เป็นหมอนวดรักษาโดยอัมพฤกษ์โดยธรรมชาติเลย แล้ว ต้องเริ่มมาจากขันหมาก ถ้าเป็นหมอนะหมอพื้นบ้านนะเริ่มจากขันหมากรับขันหมากเสร็จ แล้วก็ เอา ถือขันหมากรู้ว่าคนนี้โดนอะไรมา ไม่ใช่ ไม่แต่หมอนวดแต่อย่างเดียว นั่นเป็นหมอพื้นบ้านเลยคนที่เป็นระดวงบอกว่า ไปเอา ใบสาบเสือก็ปีว่ากูก็กระจุกในรูทวารก็3 วันก็หายแล้ว ถ้าว่าความดันเดี๋ยวนี้เอา ไปกิน กระเทียมถ้าเป็นหวัดเอา เราไปกิน หัวหอมโรงพยาบาลเราก็คืออยู่ในครัวเรือนเป็นโรคกระเพาะพอเป็นโรคกระเพาะเรากินขมิ้นไม่แม่นข้าวสารน้ำตาลเว้น
การรักษาของหมอจรูญมีทั้งนวดคลายเส้น กดจุด และประคบด้วยลูกประคบสมุนไพรสด โดยปัจจุบัน ชมรมมีการทำลูกประคบสด มีสมาชิกเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านประมาณ 20 คน โดยที่หมอจรูญได้ถ่ายทอดขั้นตอน และวิธีการทำให้กับสมาชิก เริ่มด้วยการหาวัตถุดิบ โดยใช้สมุนไพรที่ปลูกในครัวเรือนของสมาชิก ได้แก่ ลูกมะกรูด ตะไคร้ ขมิ้น ไพร ใบส้มป่อย ใบมะขาม เกลือ การบูร จากนั้นก็หั่นสมุนไพรทุกชนิด แล้วสับหยาบๆ พอได้ขนาดที่ต้องการ ก็ใส่เกลือและการบูรคลุกให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วนำมาตักใส่ผ้าดิบ แล้วมัดด้วยเชือกเป็นอันเสร็จ สามารถทำไว้ใช้และจำหน่าย เกิดเป็นรายได้ให้แก่คนในชุมชน และสร้างมูลค่าของสมุนไพรท้องถิ่น สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป